แอนแอน
เด็กๆวันนี้เราจะไปไหนกันนะ เราจะไปกางเต็นท์ที่
อังเคิล
รีสอร์ทอะไร
อังเคิลแคมป์
อังเคิลแคมป์รีสอร์ท
เลี้ยวขวาเข้าสู่จันทร์อุทิศ
จังหวัด อุบลราชธาน
ขับต่อไปบนีจันทร์อุทิศอีก 800 เมตร
ก่อนที่เราจะไปกางเต็นท์ที่ อังเคิล
เฮ้ยโดนเหมือนพี่
แคมป์เราจะไปที่ไหนก่อนนะแป๋ว
พัทยาน้อย
เราจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่พัทยาน้อยนะครับตามมาเลยนะครับว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนอีกนะครับ
ผู้ปกครอง
ตอนนี้เราก็ถึงทางเลี้ยวเข้า
เลี้ยวซ้าย
พัทยาน้อยแล้วนะครับมีรถเข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับตอนนี้ เลี้ยวเข้ามาแล้วพัทยาน้อยเราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้าย
จะเห็นว่ามีสถานที่ที่สำหรับ ให้เราเข้าไป รับประทานอาหารเยอะมากจะเป็นริมน้ำเขาเรียกว่าริมเขื่อน มี ให้โบกให้อะไรเยอะแยะ ไม่ใช่ให้โบก <laughs> มีคนโบกให้เข้าเยอะไปหมดนะครับตอนนี้แล้วแต่ว่า เราจะเข้าไป ที่ไหนแถวๆนี้ก็ได้มั่งแปลว
แล้วถ้าเขื่อนแตกล่ะคะ
เข้านี้เลยก็ได้
คงคือ ตรงไหนอะ
เอาเลยไหมเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไป
ตรงนี้เหรอ
แล้วแต่ดวงไงว่าใครจะได้แค่ไหน สองกัน
ไม่แตกค่ะเขื่อนไม่แตกง่ายๆ
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาที่จอดรถแล้วนะครับ แล้วแต่ดวงว่าใครจะได้ ร้านไหนจะได้ลูกค้านะครับอยู่ที่ดวง จอดรถกันนะครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาที่แพที่เรา เลือกว่าเราจะมาทานอาหารที่นี้นะครับ มีสะพานข้ามอย่างดีเลยนะครับ เรียกแพนี้ว่าแพน้องอุ้ม กุ้งดีด ฟรีสระเล่นน้ำสไลเดอร์เด็ก แต่ว่าอากาศเย็นๆนี้ไม่รู้ว่าเด็ก จะลงได้ป่ะนี่มี เสื้อชูชีพมีอะไรให้เช่าด้วย มีแพไม้ เป็นหลังๆไว้ปูนั่ง แต่เราจะไม่นั่งแบบ ปูเสื่อนั่งนะครับ เนื่องจากว่านั่งแล้วจะปวดขาเราก็จะใช้เป็นเก้าอี้นั่ง และนี่ก็จะเป็นสไลเดอร์เล่นน้ำได้นะครับสไลเดอร์เล่นน้ำ นี่เป็นสระเล่นน้ำของเด็กๆ เล่นได้จ้าใครอยากเล่นน้ำก็เล่นได้ ฉันบอกแล้วบอกว่าให้เตรียมมาเตรียมมา ฉันบอกทั้งยายอีททั้งบอกอะไรนั่นแหละ
เอาเต้นสูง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 
ต้นไม้กันดีไหม
ทำอะไรกันคะสองสาว
กินไก่กันเยอะค่ะ
เหรอคะกินไก่เสร็จไปทำอะไรต่อคะ โอ้ยมันมีสไลเดอร์สไลด์ลงน้ำด้วยนี่น่ะ เห็นไหมน่ะ
เห็นค่ะ
มีทั้งอันใหญ่อันเล็ก
เดี๋ยวกินอิ่มแล้วเดี๋ยวจะให้ไปเล่น
นี่แค่สไลเดอร์ที่เราจะเล่น
ใช่นั่นแหละ
กินข้าวกินข้าวให้เยอะๆเดี๋ยวจะให้เล่น
งั้นมารีบกินข้าว
ให้กินข้าวหมดถาด
ใช่ให้กินข้าวหมดถาดเนี่ย
แล้วนะครับมีอะไรมั่งจ๊ะแป๋ว
ส้มตำส้มตำส้มตำ
ส้มตำส้มตำลาว ลาบปลาคังแล้วก็มี ส้ม เขาเรียกว่าตำถั่ว เสร็จแล้วของที่เรามาจากบ้านก็คือ ไก่ทอดกับหมูทอดเสร็จแล้วมี ข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวใหม่ด้วยนะคะ
ข้าวเหนียวใหม่ด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้นึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วเราเพิ่งมานึ่ง ก็เลยกลายเป็นสำหรับฝั่งนี้นะครับเด็กๆก็แยกออกมานั่งกิน ไก่ทอดนะครับกับข้าวเหนียวอยู่สองคนน้องมิลินกับน้องปังปอน ไม่จะเรียกว่าน้องปังปอน
ไปสไลเดอร์สิคะเธอไปสไลเดอร์ไหม
ค่อยๆทำไปบ่ลูก ถ้าหนู แค่หนูก็ไม่ลง เพราะว่ามันไม่มี หัวไม่มีแว่นอะไรอย่างเงี้ย
เล่นเล่นไปเลย
ข้างล่างมันนุ่มอยู่หรอ
ข้างล่างมันแข็งแข็งมันแข็งมาก จริงปะ เดี๋ยวพี่ขอลอง
ย่าสั่งว่าไง อย่าให้ผมเปียกใช่ไหมย่าพูดอ่ะ บัว ไปดิ ไปดิ ไปสไลเดอร์ดิคะ มาเลย เอาน้องขึ้นทางนี้ลูก ขึ้นทางนี้ อ้อมมา อ้อมไปข้างหลัง มีไหมที่อ้อมอ่ะ หรือแม้ก็ขึ้นไปข้างบนเลย เออ แค่นั้นเอง หนึ่ง สอง สาม อู้ เอาดูซิว่ายน้ำที่ว่ายน้ำเป็นเปล่า
ตอนนี้อาหารของเราก็ เรียกเช็คบิลแล้วนะครับคนทั้งหมด7คน ราคาอาหารทั้งหมด660 บาทนะครับ มีลาบปลาคังต้มยำปลาคังตำลาวอ้าวปิวอีก ลาบหมู ตำถั่ว มี น้ำเปล่า มีโซดามีเป๊ปซี่และมีน้ำแข็งรวมทั้งหมด660 บาทครับไม่แพงนะครับเพราะว่าเด็ก ได้เล่นน้ำอีกประมาณ2 ชั่วโมงโดยไม่เสียสักบาทเลยนะครับค่าเล่นน้ำ ตอนนี้เราก็มาถึงเต็นท์ของเรานะครับ เป็น อังเคิลเค้มป์นี่ มีเต็นท์ที่เรา จองไว้แล้วนะครับเขากางให้เรียบร้อยมี tarp มีอะไรด้วยราคา 2,000 บาทนอนได้ 4-5 คนนะครับ นี่ อุปกรณ์ของเรา อุปกรณ์ของเรา ด้านในมีอะไรมั่งครับเด็กๆข้างในมีอะไรมั่งเอ่ย มีพัดลมให้ด้วย
กระดาษทิชชู่3มีกา แฟ สี่ซองมีขนมปังสี่
โอ
ซอ้งขวดน้ำสี่ขวด
ยที่นอนน่านอนจังเลยมีพัดลมให้ด้วย
แล้วก็มีพัดลมอยู่ตรงนี้ สบายมากเลย
โอ้โห ดูสิสะดวกสบายเหมือนบ้านเลยเหรอ
ค่ะ
สรุปแล้วนอนแค่สองคนเนาะไม่ต้องให้คนแก่นอนด้วย
ใช่ค่ะ
ดีมากจ้า ถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวแมลงเข้า
ตอนนี้ เต็นท์น้อยของเราก็กางเสร็จแล้วนะครับกำลังจะสถาปนาการ ที่นอนด้วยการเอาผ้าปูที่นอนก็ไปปูข้างใน เรียบร้อยแล้วต่อไปก็หมอนตุ๊บ ตุ๊บ ผ้าห่มเลยแจ๊ะ
ห่มด้วยเหรอ
<laughs> ไอ้ผ้าห่มน้อยที่เธอมา เต็นท์น้อยของเราก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีที่ชาร์จ iPhone ไหม
มีเยอะจ้ามีเยอะ มีเยอะเดี๋ยวจัดให้รอให้เขาสถาปนาที่ก่อน อันนี้ก็จะเป็น จุดขายของ
เดี๋ยวค่ะ
ตำก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงมั่งสูตรไม่ใช่สูตรมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
เหมือนตำส้มตำเลยค่ะเปลี่ยนจากเส้นขนมจีนมาเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
ก็เติมรสชาติด้วยลูกชิ้นปลาหมูยอพริกไทยดำค่ะเรามาลองชิมกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
ลองชิมดูสิไอ้คนทำเนี้ย
ชิมแล้วโอเค
เป็นยังไงอร่อยไหม
รสชาติดีค่ะเหมือนในร้านอาหารเลย
โอ้โห โอเคสุดยอด แซ่บนัว
แต่ที่นำเหนอใหม่นะนี่ของเล่นใหม่
อ๋อของเล่นใหม่อีกโอ้ยมีที่ลวกก๋วยเตี๋ยวอย่างดี
แบบ size mini ค่ะ
สุดยอ
ไปลองกันค่ะ
ด ค่ะ
กระโดดสลับขาไป เหนื่อยไหมเนี่ย
ได้ยินเสียงดังตึมตั้มแอวกะอึงอยากบรรเลงอาการเซ็งจังอยากเด้งเซ็งแอวเคร่ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันใจ
ตอนนี้เราก็มาที่ตลาดก้านเหลืองนะครับเราก็มา ซื้อดอกไม้ไป ไหว้พระที่ บ้านของเรานะครับมีอยู่3หลังแล้วก็ซื้อ ไปไหว้ทั้ง3หลังเลยเพื่อเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่วันนี้วันที่1นะครับขึ้นปีใหม่แล้วก็ จะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต เพื่อความเจริญรุ่งเรืองทั้งครอบครัวนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำบุญ ที่ วัด บ้านขามใหญ่นะครับมาทำบุญ ในวันขึ้นปีใหม่แล้วก็ทำบุญให้กับ น้องกู้และน้องอุ๋ยด้วยนะครับในวันนี้ ทุกวันที่เรามาที่อุบลเราก็จะมาที่วัดนี้มาทำบุญ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ของชีวิตนะครับ นี่ก็จะเป็นกลุ่มของ บ้านของเราเองนะครับที่ กินข้าวกันที่วัดนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับหลังจากที่ทำบุญทำอะไรเสร็จแล้ว ก็มานั่งรับประทานอาหารร่วมกัน หลังจากนั้นเราก็จะไปไหว้ น้องกู้กับน้องอุ๋ยอยู่ที่โกศที่หลังวัดนะครับ
ยายจุนเกิดวันพุธลงไปยายจุนเกิด ไม่ยายจุนเกิดวันพุธ
ยายอีทก็เกิดวันพุธ
ยายจุนเกิดกลางวันหรือกลางคืนพุธ
ยายจุนสวดมนต์อยู่ลูก
แม่เกิดวันจันทร์เลย
ตอนนี้ญาติญาติก็ กำลังมาไหว้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วคือ น้องกู้กับน้องอุ๋ย ให้ไปสู่สุคติทุกคนระลึกถึงเสมอนะจ๊ะ
แต่ว่าดีอยู่ที่น้องเกิด
นักกู้สงสัยไปเกิดแล้ว แต่ให้เราระลึกถึงน้องหน่อย
นักกู้ด้วย พี่อ๋อยยังระลึกถึงเสมอ
อันนี้ของใคร
คิดถึงทั้งสองคนค่ะ
โห คุณหนูไม่น่าเกิดวันจันทร์เลย
ทำไมคะยาวเหรอ
นี่ก็เป็นวัดขามใหญ่อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับเราก็นำ อัฐิของ น้องกู้แล้วก็น้องอุ๋ยมาไว้ที่นี้แล้วก็ทุกครั้งที่เรามาจังหวัดอุบลเราก็จะแวะมาทำบุญแล้วก็มาไหว้
ระลึกถึง
เพื่อระลึกถึงสองคนนี้
สูง
สวัสดีครับทุกๆคนตอนนี้ผมก็ได้เดินทางกลับจากอุบลมาถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขอบคุณสำหรับ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ